สวัสดีครับผม สวัสดียามบ่ายๆอีกเช่นเคยนะครับ พบกับช่องทวีลาภ THO นะครับผมขณะนี้เวลา4โมงจะ5โมงเย็นแล้วครับ เดี๋ยวก็จะรดน้ำต้นไม้ครับ วันนี้ก็ นี่ฮะ เอา สองถุง วันนี้จะมาห่อฝรั่งซะหน่อยครับผม เอามาสองถุง ลูกพอห่อพอดีสองถุงฮะสองลูกนะครับ วันนี้ก็จะมาห่อผลฝรั่งซะหน่อย ฝรั่งกิมจูของเราเริ่มจะได้ห่อแล้วนะครับ วันนี้ก็ทดลองห่อก่อนสองลูกนะครับ <coughs> ลูกพอดีห่อครับ ใหญ่เท่า เหรียญ5บาทนะครับ พอดี ก็เลยจะห่อ แล้วก็จะห่อเรื่อยๆนะครับผม ถ้าลูกโตพอห่อเราก็จะห่อเรื่อยๆนะครับ ฝรั่ง กิมจูนะครับผม วันนี้ก็อยู่ที่สวนนี่ฮะ สวน ผสมผสานครับ มีทั้งแก้วมังกรนะ แก้วมังกรก็เริ่มแตกตาแตกหน่อเยอะแล้วฮะนี่ แตกเยอะแล้วนะครับ นี่ นะครับ เทียบเลยครับ บางต้นก็ยังไม่แตกแต่ก็แตกเรื่อยๆครับ ส่วนบางต้นก็ แตกหน่อใหญ่แล้วฮะนี่ หน่อใหญ่ละ นี่ ผมก็ได้การตัดตรงปลายเพื่อให้เขาแตกอีกนะฮะนี่ก็แตก เยอะแล้วครับ แก้วมังกรของเรานะครับ ผมวันนี้ก็จะมาห่อฝรั่ง แล้วก็เดินดูสวนไปด้วยรวมถึงรดน้ำไปด้วยครับวันนี้จะรดน้ำต้นไม้นะครับ ผม รดน้ำ ในสวนรดน้ำกล้วยพุทราฝรั่ง ข่าตะไคร้นะครับ นี่ก็คือ แตกสวยแล้วฮะแต่แมงเริ่มมากินครับ ตัวแมลงเริ่มมากินแล้ว ยอด ต้นเงาะของเรานะครับผม วันก่อนก็น้องก็มาตัดหญ้าให้ฮะนี่ ตัดหญ้าที่สวนกล้วยข้างๆรอบๆก่อน นะครับ สวนกล้วยไข่ก็ได้3หวีครับ ได้3หวี นะฮะ วันนี้ก็อยู่ที่สวนนี่นะครับผม เดี๋ยวก็จะไปห่อฝรั่งแล้วก็จะรดน้ำต้นไม้ เดี๋ยวจะถ่ายให้รับชมนะครับ ภายในสวนของเราอีกทีหนึ่งครับ ทำกิจกรรมให้เสร็จก่อนวันนี้โอเคครับผม โอเคครับผม เราไปห่อฝรั่งกันดีกว่าสองลูกลูกทดลองของเรา ถุงห่อเรามาเรียบร้อยครับ ซื้อมาเรียบร้อยนะครับผม สั่งมาเรียบร้อยนะครับ ส่วนนี้ก็แก้วมังกรนะครับผม ออก เยอะเลยนะครับ รอกิ่งแตกหน่อเพียบฮะ นี่ครับ นี่ก็หน่อใหญ่ นี่ก็กิ่งใหญ่นะฮะ เลื้อยขึ้นเต็มแล้วครับ เดี๋ยวจะต้องหา ยางรถมาใส่ซะละใกล้ละใกล้ได้เวลาแล้วครับ นี่ก็เพียบเลยฮะ เริ่มแตกแล้วแตกทุกต้นแล้วฮะเกือบทุกต้นแล้ว พวกที่ยังไม่ออกก็เริ่มออกแล้วฮะนี่เริ่มเป็นตะปุ่มตะป่ำแล้วฮะนี่ เพียบฮะแก้วมังกร โอเคครับ เดินลงสวนกันดีกว่า สวนของเรานะครับผม ไปครับเดินดูสวนไปด้วยกันครับผม ต้นพริกก็เจอแดดเผาซะ เหี่ยวเลย นะฮะ นี่ฮะ รอวันให้มันใหญ่ฮะ ใหญ่พอห่อแล้วก็จะห่อนะฮะนี่ ฝรั่งกิมจูนะฮะ เดี๋ยว เราไปดูลูกที่เราจะห่อดีกว่าครับผม ตอนนี้ก็เดินอยู่ในสวนฝรั่งนะครับผม ฝรั่งกิมจูของเรานะฮะ ต้นพยูนก็สวยแล้วนะครับ เริ่มแตกแล้ว แตกใบเยอะแล้วฮะ ฝรั่ง พุทรา ข้าวโพดนะฮะ ข้าวโพดก็เยอะเลยฮะ พุทราก็โอเคแล้วฮะ เราไปดูลูก ที่เราจะห่อดีกว่าโอ้โห ทับซะเหี่ยวเลย ลูกที่เราจะห่อดีกว่า ตรงนี้หรือเปล่าลูกหนึ่ง นี่ฮะหนึ่งลูกที่เราจะห่อ นี่หนึ่งลูก นะครับ ส่วน เถิบมาอีกก็ ตรงนี้อีกลูกหนึ่งฮะ ตรงนี้อีกลูกหนึ่ง ตรงนี้ก็ออกดอกเพียบเลยนี่ นี่ก็อีกลูกหนึ่ง นะฮะใหญ่พอห่อแล้วฮะ ใหญ่กว่านิ้วโป้งอีก พอกับเหรียญ5นะฮะใกล้ๆใกล้ๆแล้วฮะแต่ก็ห่อได้ นี่ก็อีกลูกหนึ่งฮะ เพียบฮะ กำลังแตกเลยกำลังแตกใบ กำลังแตกช่อเลย โอเคครับ ขออนุญาตห่อก่อนครับ ขออนุญาตห่อลูกนี้ก่อนนะครับผม นี่ฝรั่ง โอเคครับ โอเคครับผม เรามาเดินดูสวนดีกว่าครับผมเนื่องจากว่าตอนนี้ไฟดับนะครับผม ไฟดับและไม่สามารถรดน้ำต้นไม้ได้นะครับผม โอเคครับ มาเดินดูสวนกันดีกว่ายามเย็นๆนะครับ ต้นลำไยคริสตัลผมก็โอเคแล้วนะครับผมว่าน่าจะโอเคถ้าเขาแตกตาสักหน่อยนะครับแตกยอดสักหน่อยก็โอเคแล้วผม ได้ประมาณเกือบอาทิตย์แล้วครับนี่ปลูกนี่ ส่วนกล้วย ก็โอเคแล้วสวยแล้วใส่ปุ๋ยไปเรียบร้อยครับผม ทุกต้นในสวนใส่ปุ๋ยแล้วครับกล้วย ดูลำไยคริสตัลดีกว่านะครับผม พริกก็ไม่ได้ลดเลยวันนี้ ส่วนตัวนี้จะเหี่ยวเขาหน่อยครับ จะเหี่ยวกว่าเขาหน่อยเจอใบไม้เต็มเลยฮะนี่ ลองดูครับเดือนหน้าถ้าอยู่ถ้ารอดก็ คงจะรอดนะครับผม ลำไยคริสตัล3ต้นนะครับผม3ต้นในสวนนะฮะ ส่วนฟักทองก็โอเคแล้วฮะฟักทองนี่ ฟักทองในสวนนะครับผม นี่อีกต้นหนึ่งนะฮะ เดินดูรอบๆสวนกันครับวันนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นต้นกล้วย หอมทองครับ กล้วยหอมทองก็เอาขี้วัว มาใส่ มาวางไว้เป็นกระสอบเลยครับนี่ เดี๋ยวโดนแดดโดนฝนโดนลมก็ ไอ้ถุงนี้ก็ย่อยฮะเปื่อยเลย เดี๋ยวก็ แตกแล้วก็ พวกขี้วัวอยู่ในถุงก็โอเค เป็นปุ๋ยของต้นกล้วยไปเลยครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นต้น ละมุดก็สวยมาเลยนะครับผมก็โอเค นะฮะ ใบมะกรูดต้นมะกรูดนี่ก็โอเคแล้วนี่ แตกใบเต็มเลยครับ เขียวดีจัง ส่วนนี้ก็ละมุดมาลีรอเขาแตกยอดก่อนครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนกล้วยนะครับสวนกล้วยละมุด ในอนาคตก็จะใส่รวมกันครับกล้วยกับละมุด ส่วน ฟักทองผมก็ปลูกยาวเลยนะครับนู่น ยาวไปเลยนะครับ ส่วนหลุมผมก็ใส่ขี้วัวไปแล้วขี้ควายไปแล้วนะครับผม ก็รอพันไม้มาลงครับ อาทิตย์นี้ คงยังไม่ลงรอน่าจะเป็นวันที่1ครับวันที่1ก็น่าจะได้ของนะครับ โทรถามเขาแล้วโทรถาม คนขายพันไม้แล้วครับ วันที่1เขาจะเอามาให้ นะครับผม เดี๋ยวโทร เช็คอีกทีหนึ่งครับว่าได้ของหรือไม่ได้ของนะครับ นี่ก็ต้นยางนานะครับผมในสวนเรา ปลูกผสมผสานครับข่าก็ติดแล้วฮะนี่ แตกยอดใหม่แล้วข่านะครับผม ข่าก็ติดแล้วนะครับ ต้นกล้วยก็ใส่ปุ๋ยเข้าไปก็โอเคแล้วครับรดน้ำไปเมื่อวานด้วย นะครับ ส่วนไก่ก็เข้ามาในสวนเราดีจังฮะ ไก่ก็เข้ามาในสวนเราดีจังเลย ตรงนี้ก็จะเป็นสวนกล้วยนะครับผม ส่วนของสวนกล้วยกับละมุดในอนาคตละมุดจะลงที่หลังนะครับ กล้วยลงไปแล้ว รดน้ำไปใส่ปุ๋ยไปโอเคเลยครับ ตรงนู้นก็จะเป็นกล้วยไข่ ท้ายไร่ก็จะมีกล้วยไข่อยู่2ต้นนะแล้วก็ ต้นกล้วยหอมเขียว1ต้นนะฮะตรงที่ ใส่ ขี้วัวเป็นถุงนะฮะวางขี้วัวไว้เป็นถุงตรงนี้ ก็จะเป็นสวนกล้วยนะครับผม ได้หญ้าตัดหญ้าไปแล้วนะฮะ ก็ดูร่มรื่นดูโล่งเลยฮะ ด้านหลังก็ ยังไม่ได้ลงอะไรครับนอกจากยางนาแล้วก็ต้น นอกจากยางนาแล้วก็เม็ด อะไรอะ แตงไทยฮะสับๆไปแล้วแต่ยัง ไม่งอกเลยฮะยังไม่งอกยังไม่เห็นเลย เพิ่งใส่ไป 2-3 วันเองครับ ส่วนต้นแก้วมังกรที่ผม ปักไว้ด้านข้างๆนี่ก็ ยังไม่ตายฮะ แต่ยังไม่แตกยอดสักต้นเลย ไม่เป็นไรฮะรอฝนแต่เขาแตกยอดสักพักเดี๋ยวผมก็จะเอาปุ๋ยมาใส่ปุ๋ยคอกครับปุ๋ยขี้วัว ใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวว่าจะมาตัดหญ้าเลยครับผม ตัดหญ้ารอบๆสระ ซะหน่อยนะครับ เดี๋ยวอีกวันสองวันก็จะมาตัดหญ้า นะฮะ อันนี้ก็คือน้องเขาตัดไปแล้วครับ แล้วก็น้องเขาก็กลับไปแล้วเดี๋ยวทีนี้ผมก็ต้องจัดการ ตัดหญ้าในสวนซะหน่อยนะฮะ ก็ดูโล่ง ไปเลยฮะ หลุมก็ยังอยู่เหมือนเดิมเดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวจัดการในอนาคตนะฮะ ส่วนนี้ก็ต้นมะม่วงฮะ มะม่วงกระสอ เนี่ยร่วงเต็มเลยฮะ กินได้นะครับนี่ สุกแล้วนี่ สุกแล้วมะม่วง เมื่อวาน น้องจัดการไป ขาดเลยครับ เดี๋ยวต้องหาอะไรมาต่อซะหน่อย หาอะไรมาต่อซะหน่อย ลวดหนามขาด หาอะไรมาต่อซะหน่อยลืมเอาลวดมาด้วยครับวันนี้ เก็บมะม่วงชิมซะหน่อยโอ้ยแตก มะม่วงแตกเน่า โอ้ย ชิมซะหน่อย หวานเจี๊ยบ โอเคครับ เดินชมสวนไปด้วยกันครับผมวันนี้โอ้โห ขาดสองอันเลยนี่ ไม่ได้ขาดอันเดียว ตรงนี้ก็ขาด รสชาติดีมะม่วง ขาดสองที่ครับ เดี๋ยวต้องหาลวดมา มัดซะหน่อยฮะพรุ่งนี้ก็จะหาลวดมามัดซะหน่อย ขาดสองที่เลยเส้นลวด ลวดหนาม เจอเครื่องตัดหญ้าไป เมื่อกี้ก็ ลดได้ประมาณนี้ฮะ ประมาณแค่แถวนี้ แล้วก็ด้านหลังนิดๆหน่อยๆ ไฟก็ดับ เครื่องก็ใช้ไม่ได้เลยครับ ส่วนนี้ผมก็เพิ่งลดไปเมื่อกี้นะครับผม กล้วยหอมทอง ของผมเหี่ยวน่าดูครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็ติดฮะเนี่ย เหี่ยวน่าดูเลย กล้วยหอมทองแยกจากแม่มา ขุดหน่อมาปลูกไว้ขอบสระนะครับส่วนขานี่ก็ โอเคแล้วครับขา สระก็ลดไปแล้ว ลิ้นจี่ก็เล็ดเสร็จหมดแล้วฝั่งนี้ลดได้หลายต้นแล้วครับ ดีน้ำไฟดับ น้ำไหลค่อยเอ๊ะไฟเป็นเอ๊ะน้ำเป็นอะไรมันก็เดินดู เอาไฟดับนี่ โอ้นี่แตงไทยหรือเปล่าหรือ ฟักทองขึ้นแล้ว ส่วนต้นภูพานเฮก็โอเคแล้วครับผม จำนวน5ต้นผมว่าติดทุกต้นแล้วแหละ แต่ก็ยังมีใบไหม้บ้างครับ ส่วนกล้วยไข่บางต้นก็ <coughs> ยังเหี่ยวอยู่ฮะ เพิ่งลงไปครับ ได้ 2-3 วันเอง ได้ 2-3 วัน 4 วัน 5 วันนี่แหละฮะ ประมาณนี้ <coughs> ก็ยังเหี่ยวอยู่ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเขาก็ฟื้น เดี๋ยวถ้าแตกหน่อมาใหม่ เดี๋ยวก็เอามาขุดมาปลูกอีกครับผม วันนี้ก็อยู่ในสวนที่นี่นะครับผม มารดน้ำต้นไม้แล้วก็มาเดินดูสวนไปด้วยกันครับ <coughs> เมื่อกี้เพิ่งรดถึงนี่ฮะ นี่ฮะ น้ำหมดพอดี น้ำหมดพอดี ไฟดับ เดี๋ยวรอไฟมาครับ ถ้าไฟยังไม่มาคงต้องกลับบ้านแล้วแหละ นี่ฮะ ได้ถึงนี่ ส่วนของฝรั่งก็ยังไม่ได้รดนะฮะ ส่วนของฝรั่งกับพริกนะฮะ บางส่วนที่ลงใหม่นะครับ ส่วนนี้สวนฝรั่งนะครับผม ฝรั่งก็หลายต้นแล้วครับ ออกดอก ออกช่อ เดี๋ยวก็ออกลูกนะครับพวกนี้ ต้นพริกผมบางต้นก็ติดแล้วฮะ ติดแล้วถ้าไม่ได้น้ำก็ต้องยังเหี่ยวอยู่ฮะ ส่วนโซนนี้ก็ปลูกใหม่นะครับผม ก็ยังเหี่ยวนะฮะ แต่ถ้ามีน้ำ ถ้าน้ำไฟมาก็ต้องรด ถ้าไม่รดก็คงจะเหี่ยวน่าดูครับผมว่านะครับ นี่พริกผมลงไป สงสัยแม่เอาแตง เม็ดแตงลงไปด้วยนะนี่ หลายต้นเลย โอเคนะครับผม เดินดูสวนไปด้วยกัน ส่วนมันเหลืองก็สวยแล้วฮะนี่ ต้นสูงแล้วต้นใหญ่แล้ว มันเหลือง เดี๋ยวไปดูฝรั่งที่ผมห่อดีกว่าครับ ฝรั่งที่ห่อสองลูกนะฮะ ฤกษ์งามยามดีนะครับ ฝรั่งมีให้เราห่อแล้วฮะ จำนวนสองลูก ส่วนลูกอื่นๆก็เดี๋ยวจะเตรียมห่ออีกทีหนึ่งฮะ อู้ แวะดูพริกซะหน่อย พริกดกน่าดูครับนี่ พริกดกน่าดูเลย พริกทั้งนั้นนะครับนี่ พริก พริก ทุกครัวเรือนต้องมีพริกของไทยนะครับ ไม่กินเยอะก็กินน้อยครับ พริก มีทั้งลูกแดงลูกเขียวนะครับผม ส่วนนี้ก็ต้นฝรั่งที่ผมห่อไปฮะ นี่ฮะ ห่อไปแล้วหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็ยังจะออกช่อออกดอกอีกหลายลูกพอสมควรนะครับ ต้นหนึ่งก็ได้อยู่มาสักหลายลูกพอสมควรฮะ แต่เราจะคัดเอาลูกที่สมบูรณ์ที่สุดฮะ นี่ ดอกเริ่ม เกสรเริ่มโรยแล้ว ทีนี้ก็จะเป็นลูกแล้วฮะ แล้วก็นี่อีกลูกนึงนะฮะที่ห่อไปนะฮะ ดูฮะ เต็มเลยฮะนู่น นี่อีก นี่ก็รอโตอีกครับนี่ โอเคนะครับ เยอะอยู่พอสมควรครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในสวนกันครับผม อยู่ในสวนรอรดน้ำนะครับ เดี๋ยวเช็คอีกทีหนึ่งว่าน้ำมาหรือเปล่า ถ้าไม่มาก็คงต้องกลับแล้วล่ะครับ เพราะว่า รอไปก็ไม่รู้จะมาตอนไหนน้ำ เอ้ยไฟ ถ้ามีไฟก็มีน้ำครับผม นี่ก็ฟักทอง เอ้ยไม่ใช่พริกนะครับ อยากจะรดพริกอย่างเดียวครับ เพราะพริกเพิ่งลงใหม่ งั้นเดี๋ยวตายเหี่ยวแห้งน่าดูอย่างเงี้ยฮะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า พริกที่บ้านก็เจอน้องเขาตัดไปหมดแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นต้นกล้วยเหมือนกัน ต้นกล้วยไหนที่น่าจะให้ราคาดีแล้วก็บำรุงเขาให้เร็วๆหน่อยครับ แต่อายุเขาก็ 8 เดือนถึง 10 เดือน 11 12 เดือนก็น่าจะเก็บผลผลิตนะครับผม อันนี้ก็อยู่ที่สวนนะครับผม อยู่ที่สวนนี้นะฮะข้างบนขึ้นมาข้างบนซะหน่อยนะแก้วมังกรก็โอเคแหละ เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กก็ดูฮะว่ามาหรือยังไฟ ถ้าไฟไม่มาก็คงจะต้องกลับแล้วล่ะครับเสียบปลั๊กปั๊มแล้วหน่อยนิ่งนิ่งเสียบปลั๊กแล้วนิ่งการไฟฟ้าทำอะไรเปิดก๊อกหน่อยถ้ามีเสียงอือไม่มีอือเลยครับเงียบกิ๊บโอเคครับโอเคครับวันนี้ผมก็อยู่ที่สวนครับผมอยู่ที่สวนพุทรากับสวนฝรั่งสวนผสมผสานของผมครับนี่อันนี้รอดแน่ๆ 100% นะฮะแตกยอดใหม่แล้วนี่สวยเลยนะครับแล้วหมดก็สวยมาเลยนะครับ <coughs> โอเคนะครับวันนี้ก็อยู่ที่สวน <coughs> ที่สวนผสมผสานนี่แหละครับอากาศร้อนครับผมกล้วยที่ตัดแยกตัดไอ้ <coughs> ขุดแยกไปก็โอเคครับเดี๋ยวไปเดินดูโซนนู้นกันดีกว่าวันนี้ก็อยู่ที่สวนนะครับผมสวนนี้ก็ปลูกหลายๆอย่างรวมกันครับพืชผักกินได้พริกเพิก <coughs> แตงทงแตงไทย โอ้ นี่ก็ออกแล้วนี่ ออกแล้วเหมือนกัน นี่อยู่ตรงนี้นะฮะ ออกแล้วเหมือนกัน หลายอยู่ ออกแล้วฮะ โอเคครับ วันนี้ก็จบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งช่องทวีลาภ THO นะครับผม เข้าสวนเข้าไร่เป็นกิจวัตรครับช่วงนี้ โอเคครับผม สวัสดีครับ อากาศร้อนๆนะครับ ตอนนี้ก็แดดร่มลมตกแล้วฮะ ตอนนี้ก็เวลา 5 โมงกว่าๆ 5 โมงครึ่งแล้วครับผม ถ้าน้ำยังไม่มาก็คงต้องกลับแล้วครับ ไฟไม่มา น้ำมันมีฮะ แต่ไฟไม่มี โอเคครับผม สวัสดีครับ